กว่า 40 ปีมาแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงทุ่มเทพระราชาฤทัยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ด้วยพระราชดำริ เกิดเป็นโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความฝัน จากระยะทางอันไกลโพ้น พวกเขาได้เดินทางมา บางคนข้ามสายน้ำที่ไหลเชี่ยว ลุยผ่านโคลนที่หนักหน่วง เดินเท้าฝ่าเส้นทางภูเขาที่ยาวนานหลายชั่วโมง ท้าทายกับสายฝนที่โปรยปราย และลมหนาวที่พัดโชยมาไม่หยุด การเดินทางในครั้งนี้ ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่การมาร่วมอบรม แต่เป็นการมาคว้าโอกาส มาเติมเต็มความฝัน และเป็นการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าไม่มีอุปสรรคใดที่จะขวางกั้นการเดินทางสู่เป้าหมาย ทุกย่างก้าวที่เหน็ดเหนื่อย ทุกหยดเหงื่อที่ไหลออกมา ล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นที่แท้จริง และความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้จัดอบรมพัฒนาทักษะสำคัญ 3 ด้าน ประกอบด้วยการวาดภาพระบายสี ซึ่งเป็นการฝึกฝนการสังเกต จินตนาการ และการแสดงออกทางศิลปะ พัฒนาทั้งกล้ามเนื้อมือและสายตา ตลอดจนส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การคัดลายมือที่ช่วยพัฒนาทักษะการเขียน ความอดทน และความละเอียดรอบคอบ การเขียนเรียงความที่เป็นการฝึกฝนทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ การจัดระเบียบความคิด และการถ่ายทอดแนวคิดให้ผู้อื่นเข้าใจ รวมถึงการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพ การอบรมในครั้งนี้จึงเป็นการพัฒนาทักษะที่เชื่อมโยงกันทั้งด้านศิลปะ ด้านการเขียน และด้านการวิเคราะห์ เพื่อสร้างรากฐานการเรียนรู้ที่สมบูรณ์และยั่งยืน เราได้เห็นนักเรียนผู้ไม่เคยสัมผัสพู่กัน กลายเป็นจิตรกรที่ถ่ายทอดสีสันแห่งการเรียนรู้ เราได้เห็นเด็กน้อยที่เคยลังเลในการเขียน กลายเป็นนักเล่าเรื่องที่ใช้ภาษาจากหัวใจของตัวเอง ทุกโอกาสที่ได้รับ คือจุดเริ่มต้นของความกล้าฝัน การค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่